Sub box เบสแข็งไม่นุ่ม แก้ไขยังไง ลองปรับจูน สอง ตัวนะครับผมมันจะมีปุ่มปรับอยู่ก็คือตัว Low Pass Filter กับตัว Bass Boost นะครับ ตัว Low Pass Filter นะครับ มันคือตัวกรองความถี่ต่ำนะครับผมโดยการทำงานของ bass box นะครับ แต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มันทำงานอยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ให้ปรับไปที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เฮิรตซ์นะครับผมหมุนมาซ้ายสุดนะครับผมที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ก็คือมันจะปล่อยสัญญาณ sub เข้าไปที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์สูงกว่า ห้าสิบ เฮิรตซ์มันตัดออกนะครับ ถ้าหมุนมาขวาสุดนะครับผมที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์มันก็จะปล่อยสัญญาณ sub ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ถึง ห้าสิบ เฮิรตซ์เข้ามานะครับ ความถี่สูงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์มันก็จะตัดทิ้งนะครับผม ความถี่ต่ำก็จะได้เบสนุ่มลึก ความถี่สูงขึ้นไปเบสก็จะเป็นแบบแข็งกระแทก สมมติว่าผมปรับมาที่ตรงกลางนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เฮิรตซ์นะครับ ไปดูที่ปุ่ม bass boost นะครับ ตัว bass boost ตัวนี้นะครับ โดยปกติแล้วนะครับผม มันจะถูกออกแบบมาให้ boost เสียงอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ เฮิรตซ์นะครับ การ boost นะครับของตัวนี้มันจะอยู่ที่ ศูนย์ ดี บี ถึง สิบสอง ดี บี นะครับ ผมแนะนำว่าให้ boost อยู่ที่ หกถึงเก้า ดี บี นะครับ มันก็แล้วแต่ว่าสัญญาณที่เข้ามาด้วยนะครับผม ถ้าเกิดเราเปิด boost ขึ้นไปมากนะครับ เบสมันก็จะบวมหรือไม่ก็แตกพร่านะครับ ลองปรับดู สอง ตัวนี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจตัว sub box นะครับ ผมแปะพิกัดสินค้าไว้ให้นะครับผมเข้าไปดูกันได้นะครับ